สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมาสิออกมาเว้าเรื่อง ซับหลุดนะคะ พี่น้องเป็นคือกิ๊บซี่บ่คะ ซับ คนติดตามกิ๊บซี่ลดลงตั้งเยอะมากเลยค่ะบ่บ่ทราบสาเหตุว่าเป็นเพราะจากอิหยังหรือว่ามันเป็นเพราะคน กดยกเลิกติดตามคะ กิ๊บซี่มาขอคำแนะนำแหน่ค่ะ ก็คือ คนกดติดตามลดลงจนน่าใจหายจนท้อค่ะ ท้อมากเลย บ่ กิ๊บซี่ก็ พยายามทำคลิปออกมา ให้มันดีที่สุด แต่ว่ามาเจอเหตุการณ์แบบนี้กิ๊บซี่ท้อ ท้อมากเลยค่ะ ท้อที่สุดเลยค่ะ มันลดลงทุกมื้อเลยหรือว่า มีคน ยกเลิก มาขอ มาขอกำลังใจ มาคอมเมนต์เรา แล้วก็ให้เรากดติดตาม พอกดติดตามไปปุ๊บ ก็มากดยกเลิกย้อนหลัง อันนี้ก็คือคนบ่จริงใจเลยนะคะ คน บ่มีความ จริงใจต่อเพื่อน YouTube นำกัน มันลดลงจนน่าใจหายค่ะ ลดลงทุกวันเลย กิ๊บซี่ก็ไม่รู้มันเกิดจากอะไร ถ้า ถ้าพี่น้องรู้ พี่น้อง คอมเมนต์ใต้คลิป ให้กิ๊บซี่แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย